9 ประโยชน์ของฟ้าทะลายโจรในการช่วยต่อต้านเชื้อไวรัส เชื้อโรคสำหรับคนไทย การรับประทานอย่างน้อยวันละ 100 กรัม คุณจะได้รับประโยชน์ในการดูแลสุขภาพ 9 อย่างดังต่อไปนี้จากฟ้าทะลายโจรครับ 1. ช่วยฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียลดการติดเชื้อในลำคอ 2. สามารถช่วยป้องกันปัญหาและบรรเทาอาการไตอักเสบได้ และยังสามารถลดอาการติดเชื้อได้อีกด้วย 3. มีประโยชน์มีส่วนช่วยทางอ้อมบรรเทาอาการทางด้านโรคหัวใจ และยังมีส่วนช่วยในการป้องกันโรคหัวใจได้อีกด้วยครับ เมื่อรับประทานเป็นประจำ 4. ฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรยาเย็น มีส่วนช่วยในการลดไข้คลายความร้อนในร่างกาย 5. ช่วยปรับสมดุลความดันโลหิตในร่างกาย ถ้าหากคุณมีสภาวะของอาการความดันโลหิตผิดปกติ ฟ้าทะลายโจรช่วยคุณได้ครับ 6. มีส่วนช่วยในการบำรุงสำหรับคุณสุภาพสตรีที่กำลังให้นมบุตร 7. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการป้องกันปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคตับ 8. มีส่วนช่วยทางอ้อมป้องกันปัญหาเกี่ยวกับเกล็ดเลือดแข็งตัวในร่างกาย 9. อย่างสุดท้ายครับนั่นคือสามารถช่วยป้องกันปัญหาอาการภูมิแพ้ของร่างกายได้ ถ้าหากคุณรับประทานอย่างต่อเนื่องและถูกต้องถูกวิธีครับ เอาล่ะ เมื่อคุณไปรู้จักประโยชน์กันแล้ว มารู้จักข้อเสียของฟ้าทะลายโจรกันบ้างครับ สำหรับคนที่แพ้ฟ้าทะลายโจรคุณควรจะหยุดรับประทานทันที อาการจะมีดังต่อไปนี้ครับ ปวดท้องเป็นอย่างมาก สามารถทำให้คุณท้องเดินได้ ใจสั่นวิงเวียนศีรษะ ขอให้คุณหยุดการรับประทานฟ้าทะลายโจรโดยทันทีครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าหากคุณมีปัญหาสุขภาพติดตัวอยู่แล้วก็ขอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะรับประทานฟ้าทะลายโจรนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดส่งผลทางอ้อมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพระยะยาวได้ และการดูแลสุขภาพโดยรวมครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าฟ้าทะลายโจรนั้นเป็นสมุนไพรไทยโบราณที่มีประโยชน์ทางด้านการดูแลสุขภาพและการต่อต้านโรค แต่อย่างไรก็ตามคุณไม่ควรใช้มากจนเกินไปนะครับ ควรจะรับประทานประมาณ 5 วัน และควรจะงดการรับประทานต่อเนื่องประมาณ 3 สัปดาห์ จะสามารถช่วยดูแลสุขภาพและป้องกันปัญหาโรคไตได้ครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ